เล่นมือถือนี่ สนุกจริงๆ ดีนะใส่แว่นนี่ เล่นได้ดีเลย กินปลาดีกว่า เหม็นแต่ก็อร่อยนะ ยายตาทอดให้กินงอมงอมงอม น้ำส้ม อยากกินน้ำส้ม น้ำส้ม ดื่ม ฮ่า อะไรเนี่ยเปิดหน่อย อยากดูปฏิทินจังลืมไปวันนี้วันอะไร เดี๋ยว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  เดือนสิงหาวันที่สิบสองอะละ อะไรพี่พูดเสียงดังทำไม น้องวันนี้เดือนสิงหาแล้วก็วันที่สิบสองคือวันแม่ ใช่ใช่ใช่น้องวันนี้พี่ลืมไปเลยว่าต้องทำการ์ดให้แม่ต้องทำ โหต้องทำอะไรให้แม่วันนี้วันต้องไปเอาดอกมะลิมาให้แม่อะแต่เราไม่รู้ว่าที่บ้านเรามีดอกมะลิไหมอะ หนูไม่รู้เหมือนกันค่ะว่าตายายปลูกไหม พี่ไม่รู้ โอ้ยนะพี่ลืมเลย นั้นนั้นนั้นไม่เป็นไรหรอกเนาะ ไปน้อง เอาผีเสื้อจะมากอดทำไม โหพี่รู้นะบัตเตอร์ไฟ ไปไปรีบทำกัน แต่เราต้องแอบแม่นะถ้าแม่รู้ว่ามันจะไม่เซอร์ไพรส์ จริงเหรอคะต้องเซอร์ไพรส์ด้วยใช่ใช่ใช่ ถ้ามันไม่เซอร์ไพรส์นะ มันก็จะไม่สนุกก็สิป้าป้าป้าพี่ชอบแบบเซอร์ไพรส์ อ๋อ lovely จ๊ะ อ๋อ lovely เฮ้ lovely เธอจำได้ไหมว่าวันนี้เป็นวันแม่ เฮ้ยฉันจำได้แน่นอนอยู่แล้ว lovely จำได้แน่นอนเก่งมากนะ lovely ม้าน้อยของหนู ไป ม้าน้อยของพี่ บ๊ายบายบ๊ายบายเลยจ๊ะ ม้าน้อย อ๋อ โอ้ยยายทำไมใส่ชุดสวยจังเลย ไม่เป็นไรหรอกจ้าเสือใช่ไหมฉันซื้อมาตั้งแต่ชุดสาวๆน่ะ ตั้งนานแล้วแหละดีนะยังใส่ได้อยู่ โอ้สวย <laughs> แล้ว มีแว่นก็สวยเหมือนกันนะในสีครีมเนี่ย สีครีมหรืออะไรก็ไม่รู้สีเหลืองมั้งสีครีมอะแล้วแต่คนดูสวยนะไปซื้อแว่นมาใหม่เหรอ จริงๆใช่แหละจริงๆฉันต้องมีแว่นสีดำน่ะแต่แว่นสีดำมันหายก็เลยซื้อแว่นใหม่น่ะ ป้าป้าป้า แอบ อ้าวลูกๆจะไปไหนหรอ เอิม <laughs> บอกว่าจะไปห้องน้ำ จะไปห้องน้ำค่ะ อ้าวจะไปทั้งสองคนทำไมล่ะ อ๋อพี่ไปส่งค่ะน้องแบบน้องกลัว กลัวงูในห้องน้ำอีก โอ้ไม่มีหรอก อ๋อหนูกลัว ไปไปไปน้อง จะต้องรีบไปทำการ์ดพี่จำได้ว่าพี่พับการ์ดไว้ตั้งนานแล้วมันเป็นการ์ดวันเกิดน่ะแต่ว่าจริงๆมันก็ใช้ได้เพราะมันยังไม่เขียนลาย น้องเราช่วยเขียนกันให้ แม่แล้วก็ให้แม่กันนะ น้องชอบลายไหน อ๋อชอบหัวใจค่ะโอเคพี่ชอบลูกโป่ง เขียนไวๆนะน้อง โอเคค่ะงั้นหนูจะเขียนอะไรดีนะไป ไปห้องน้องไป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 เอาดินสอดินยังลบห้องนี้ห้องนี้ห้องนี้ ไปไป พี่เสียสละให้หนูก่อนเลย โอเคเขียนให้ถูกนะถ้าเขียนไม่ถูกกับแม่จะโกรธแน่ อืม ก็ได้ค่ะหนูจำได้ว่าเขียนยังไงหนูเขียนเก่งอยู่แล้ว แม่บอกว่าแม่ชอบสีชมพูงั้นก็สีชมพูสิ เฮ้อ <laughs> เฮ้อหนูรักแม่มากๆค่ะ <laughs> วาดหัวใจเยอะๆเลยหัวใจหัวใจหัวใจ สวยมากเลยจ้ะ แต่ห้ามบอกแม่นะเราจะเฉลยแม่ ในวันนี้นั่นแหละแต่เฉลยตอน ถ้าเราทำเสร็จแล้วโอเคโอเค ค่ะถ้าเสร็จแล้วพี่เอาไป อ๋อขอบใจจ้ะขอบขอบคุณจ้ะ อย่าเพิ่งให้นะผมจะไม่เซอร์ไพรส์ มาพี่ทำก่อน รักแม่นะคะรักแม่มากๆหัวใจหัวใจหัวใจ <laughs> เสร็จแล้ว ฮะอุ๊ยผิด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  พี่เขียนผิดได้ยังไงหนูยังเขียนไม่ผิดอ๋อไม่เป็นไรไม่เป็นไรพี่เขียนผิดเองพี่เขียนไม่สวยแหละพี่เขียนถูกแต่พี่แค่เขียนไม่สวย แต่ถ้าเขียนไม่สวยแม่จะไม่ชม มามามา แล้วต้องทำอะไรอีกไหมทำทำ เค้กไหมคะมันไม่ใช่วันเกิดนะน้องมันคือวันแม่ทำเบอร์เกอร์ให้ดีกว่า เบอร์เกอร์อ่ะได้ค่ะทำเบอร์เกอร์ มาแต่อย่าบอกนะ อุ้ยเอาการ์ดเก็บก่อน อ้าวลูกถือสมุดมาทำไรล่ะสมุด birthday อ่ะใช่ไม่รู้เหมือนกันลูกซื้อมาลูกหยิบออกมาทำ เปล่าค่ะแค่หยิบออกมาเล่นมาดูว่ามีฝุ่นเกาะไหม อ๋อจ้าจ้าจ้าลูกโอ้ยปลาอร่อยจังเลยสปาเกตตี้โห ปาปาแอบแอบไปทำเบอร์เกอร์กันเลย มา <laughs> มาช่วยกันทำนะไปหยิบแป้งมาแป้งแป้ง นี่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 เดี๋ยวพี่ผสม น้องไปหยิบ ขนมปังโอเคมาผสมกันช่วยกันผสมปั้นปั้นปั้น ผสมผสมสิ เออได้แล้ว ก็ไปทอด ใช่เอิมจานล่ะเดี๋ยวน้องไปหยิบจานให้พี่นะจานได้ค่ะงูชี้สอกไป จานลูกทำอะไรกันนะลูก เอิมไม่รู้ค่ะทำมั่วๆค่ะแค่อยากมาดูกันอยากมาดูหม้อค่ะ นี่ถ้ามันสุกแล้วน้องเอามันออกด้วยนะเดี๋ยวพี่จะถูบ้านให้ นี่ลูกทำอะไรเอิมถูบ้านค่ะแล้วน้องถือจานมาทำไมลูก ไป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 พี่ล้างมือก่อนสกปรกม็อบ ม็อบแปลว่าไม้ถูพื้นใช่ปะ พี่ลืมทุกครั้งโอ้ยไม้ถูพื้นใส่ในหม้ออะไรเนี่ยโอ้โห เก็ <laughs> บยังไง โอ้ย โอ้ยเก็บไว้ดีๆนะลูก ค่ะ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  ล้างหม้อก่อนเมื่อกี้โดนไม้ถูพื้นโดนอยู่สกปรกอีกถูพื้นตั้งเยอะ ฮ่าม โอ้ยโอ้ยปวดฉี่แป๊บนึงน้องอย่าบอกนะ การ์ดอะที่พี่ขอไปปัสสาวะแป๊บหนึ่งนะ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ให้การ์ดก่อนดีกว่า ค่อยๆปัสสาวะ พี่ห้ามมันฉี่นะ โอ้ยไม่เป็นไรพี่ไม่ได้ปวดมาก ทีก้าถือสิ อามแม่คะ เอาเรียกแม่ทำไม นี่ค่ะ เอาการ์ดวันเกิดมาทำไมวันนี้ไม่ได้วันเกิดแม่นี่จำไม่ได้เหรอคะวันนี้วันอะไรเดือนสิงหาแล้วก็วันที่สิบสองน่ะ วันพฤหัสด้วย โอ้โห วันแม่ไงจ๊ะทำไมแม่จะลืมได้ล่ะวันแม่ทุกคนเลย นี่อันไหนของหนูนะที่นิชาเออลูกลูกโป่งค่ะนี้ค่ะ แล้วทีก้าอันเดียวกับหนูเหรอไม่ใช่ค่ะแยกกันทีก้าเขียนนี้เขียนไม่เหมือนกันแต่ว่าแค่รู้ว่ารักเหมือนกันค่ะ <laughs> ไหนขอดูของทีก้าก่อนแล้วการเสียสละ หนูควรเสียสละให้น้องด้วยเข้าใจไหม ไหน หนูรักแม่ค่ะหนูจะไม่ดื้อไม่ซนอ๋อเก่งมากจ้ะแต่ไม่ดื้อกับพี่ด้วยนะอืมกอดหน่อย อ่านของพี่ด้วย อ๋อจ้ะลูกมาอ่านเลยหนูรักแม่หนูจะไม่ดื้อไม่ซนรักแม่มากนะคะอืมกอดหน่อยอืมอ่ะ อ่ะเอาไปไปเดี๋ยวแม่จะเอาไปเก็บนะเอาไปตั้งโชว์ แม่จะไปเก็บไว้ตรงไหนเดีย โอ้ยเจลลี่บีน น่ารักจริงๆ เก็บไว้เก็บไว้ ปอยังกินข้าวไม่เสร็จเลย โอ้ยพี่ปุดฉี่ น้องอยากกินเบอร์เกอร์พี่นะรู้แล้วค่ะอย่าพูดเสียงดังแม่บอกไงว่าอย่าดื้อไม่อย่าซนกับพ่อแม่ก็พี่ด้วย อืม ปัสสาวะปัสสาวะคนคือโอ้ย ปัสสาวะอะไรมีตัวด้วย เช็ดทิชชู่ ฮึ จิ๊บโอ้ยเช็ดเช็ดเช็ดตะโคกตะโค ฮ่า เฮ้ยกินข้าวแป๊บนึง เดี๋ยวไป เก็บลูกแพรก่อนลูกแพรเอ้ยลูกแอปเปิ้ลสิ ปีนปีนปีน ฮ่า พ่อขอไปดูไก่หน่อยจ้ะอย่าจิกพ่อนะไก่น้อย อะไรเนี่ยไม่มีใครอยู่เหรอ เบอร์เกอร์ที่พี่ทำ เฮ้ยน่ากินสุดๆแต่ว่า ไม่มีใครอยู่เกียแอบกินก็แล้วกัน แม่เอ้ยพี่ให้แม่แต่เกียดคันเดียวก็คงอิ่มแล้วมั้งงอมงอมงอม โอ้อร่อยสุดๆทำไมเราไม่กินอีกชิ้นหนึ่งเลยล่ะโอ้ งอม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  เสร็จแล้ว ไหนกลับไปดูน้องหน่อยสิ น้อง คะเอาเบอร์เกอร์แม่มาเอ้ยเบอร์เกอร์พี่มา อ้าวเบอร์เกอร์หายไปไหนหมด อ้าวเบอร์เกอร์หายไปไหนหมดเอ้าอะไรเนี่ยลูกๆทะเลาะกันแม่แม่แม่ลูกๆทะเลาะกันอีกแล้ว ไหนบอกแล้วไงว่า ทีก้าจะไม่ดื้อไม่ซนกับน้องพี่อีก ลูกเป็นไรกัน อ๋อแม่ค่ะขอโทษค่ะพอดีที่หนูทำเบอร์เกอร์ให้แม่หนูจะให้แม่แต่งไว้ปัสสาวะแป๊บนึงค่ะพ่อแม่ก็ไปทำอย่างอื่นอยู่ค่ะพอดีทีก้าแล้ว แบบกินเบอร์เกอร์ไปแล้วค่ะขอโทษนะคะ อ๋อหอไม่เป็นไรนะลูกอ๋อไม่เป็นไรนะลูก อ๋อแค่เบอร์เกอร์เองทำใหม่ก็ได้ไม่เป็นไรแม่ไม่ได้หิวขนาดนั้นนี่แม่กินข้าวไปแล้วแล้วแม่ก็มีเจลลี่บีนอีกอะกินลองชิมชิ้นหนึ่ง รสสีอร่อยอะรสสีเหลืองลองชิมดูสิ ค่ะอืม อร่อยหนูบ้าง แต่อย่าดื้ออย่าซนอีกนะเข้าใจเปล่าจะโดนพี่ดุอีก ค่ะอ๋อกอดหน่อยสิ อ๋อ อาจารย์ออกมันเกะกะอ๋อพี่ขอโทษจ้ะ วันนี้หนูกับพี่นิชาจะล้างจานให้แม่ค่ะ อ๋อน่ารักจังเลย thank you นะแต่ว่าทำอย่างอื่นด้วยนะทำการบ้านให้เสร็จด้วยไปบอกพี่นะ โอ้ไม่อยากทำการบ้านอ่ะช่างมันเถอะ หมดเวลากันทันพอดีงั้นก็สำหรับคลิปนี้ขอลาไปกันนะคะบ๊ายบายอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยนะคะแล้วก็อย่าลืมคอมเมนต์มาด้านล่างด้วยนะคะบ๊ายบายลาแทนคุณน้องนิชานะคะ บายค่ะ สุขสันต์วันแม่นะคะบ๊ายบายบ๊ายบาย เฮ้ยดีจังเลยวันนี้ไม่ต้องล้างจาน <laughs>